เคยได้ยินชื่อคิกคาปู้กันหรือเปล่า ป้ากระปูรักปูกับปิ๊ก ปูกับปิ๊กชอบคิกคาปู ป้ากระปูรู้ใจปิ๊กปู ซื้อคิกคาปูให้ปูกับปิ๊ก ป้ากระปูปูกับปิ๊ก หัวเราะคิกคิกดื่มคิกคาปูหนึ่งในประโยคโฆษณาสุดคลาสสิก ซึ่งถ้าหากใครเคยได้ยินเนี่ยก็คงพอจะจำกันได้นะครับ กับน้ำอัดลมคิกคาปู้จอยจุยส์น้ำอัดลมขวดสีเขียวมรกตที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวสีเขียวสะท้อนแสงสุดฮิตในอดีต ที่ถูกใจใครหลายๆคนในยุคนั้นเป็นอย่างมากล่ะครับ และก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่โด่งดัง จนได้ชื่อว่าเป็นน้ำอัดลมในตำนานของเมืองไทยอีกยี่ห้อหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าตลอด 35 ปีที่ผ่านมา อยู่ๆเนี่ยมันก็หายไป แล้วก็ไม่มีใครทราบเหมือนกันนะครับว่าคิคาปูนั้นหายไปไหน แล้ววันนี้เพลินดีมีตำนาน เลยจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปทำความรู้จักกับเครื่องดื่มคิคาปูกันหน่อยครับ ว่ามีที่มาอย่างไร แล้วมันเนี่ยหายไปไหนจะพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ